ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระบ้านตามตำรา วันนี้นะครับ ขออาราธนาพระสมเด็จปิลันทน์ของท่านสมเด็จพุฒาจารย์ หม่อมเจ้าทัด เสนีวงศ์นะครับผม สำหรับสมเด็จพุฒาจารย์หม่อมเจ้าทัด เสนีวงศ์นะครับผม ท่านบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดระฆัง และบวชพระอยู่ที่วัดระฆังอยู่กับเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ จนเจ้าพระคุณสมเด็จมรณภาพ ก็ถือว่าอยู่ใกล้ชิดกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จมาตลอด ซึ่งท่านมีส่วนช่วยในการจัดสร้างพระสมเด็จนะครับ ตั้งแต่ปี 2411 ท่านก็ได้สร้างพระเนื้อผงผสมใบลานเผา โดยได้รับคำปรึกษาจากท่านเจ้าคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตมาตลอดนะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ ผงพุทธคุณของเจ้าพระคุณสมเด็จที่ใช้เป็นส่วนผสมของพิมพ์พระปิลันทน์นะครับ โดยพระสมเด็จปิลันทน์นะครับมีมากมายอยู่ด้วยกันหลายพิมพ์ เมื่อสร้างเสร็จเจ้าพระคุณสมเด็จโตก็ได้ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ เพราะงั้นเขาจึงกล่าวว่าพระองค์นี้คือพระสองสมเด็จนะครับผม พระบางส่วนเนี่ยได้มีการแจกไปแจกให้ชาวบ้านนะครับ หรือผู้ที่เข้ามานมัสการมาทำบุญที่วัดระฆังนะครับ ส่วนที่เหลือก็ได้ถูกเก็บรักษาไว้ เมื่อเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตมรณภาพในปี 2415 สมเด็จพุฒาจารย์ทัดนะครับ ก็ได้นำพระทั้งหมด บรรจุในองค์พระเจดีย์วัดระฆัง เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โต ต่อมาในปี 2471 ได้มีคนร้ายเข้าไปลักลอบขุดองค์พระเจดีย์นะครับ ที่บรรจุพระสมเด็จปิลันทน์ก็ได้พระมาจำนวนหนึ่งนะครับ ทางวัดจึงทำการเปิดกุ ก็พบพระอีกจำนวนมาก มีมากมายหลายพิมพ์นะครับ มีทั้งพิมพ์ยืนและพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ นี่คือลักษณะนะครับผม อันนี้นี่คือพระสมเด็จปิลันทน์พิมพ์เปลวเพลิงนะครับ แล้วก็พิมพ์ลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี่ครับ เป็นพระปิลันทน์ปกโพนะครับ องค์นี้นะครับผม ปิลันทน์ปกโพนะครับ นอกจากนั้นมีพระปิลันทน์ปิดตาอีกด้วยนะครับ ซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นพระเนื้อผงผสมใบลานนะครับ เนื้อก็จะออกสีเทาอมดำนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อออกเทาอมดำนะครับ ซึ่ง พระสมเด็จปิลันทน์นะครับที่มีการ แจกจ่ายกันก่อนที่จะ บรรจุลงไปในกุนะครับ คราบกุก็จะน้อยหน่อยหรือก็แทบจะไม่มีเลยนะครับสภาพก็จะสมบูรณ์หน่อย ส่วนพระที่ถูกบรรจุลงไปในกุนะครับผมก็จะมีคราบไขนะครับลักษณะครับผม คราบไขขึ้นนะครับ องค์นี้เป็น เปลวเพลิงนะครับเป็นปิลันเปลวเพลิง นะครับ สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าพระสองสมเด็จนะครับเพราะว่า รู้กันดีว่าการสร้างในสมัยนั้นนะครับสร้างในช่วงที่สมเด็จ พุทธาจารย์โตยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มีส่วนผสมของผงพุทธคุณของเจ้าคุณสมเด็จด้วยนะครับ เรียกง่ายๆว่าพระสมเด็จปิลันทน์นะครับผม ก็ ผ่าน การอธิษฐานจิตของสมเด็จโต นะครับบวกกับ สมเด็จพุทธาจารย์ทัตนะครับหรือ สมเด็จพระพุทธบาทปิลันนะครับผมหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์นะครับสำหรับสมเด็จพุทธาจารย์ทัตนะครับผม นอกจากนั้น สมเด็จพุทธาจารย์ทัตนะครับผมยังเป็นศิษย์เอกที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดของ สมเด็จพุทธาจารย์โต นะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับ จะขออาราธนา องค์นี้ นะครับผม เป็นพิมพ์นิยม นะครับขออนุญาตนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์นิยม เรียกว่าพิมพ์ซุ้มประตูนะครับผม พิมพ์ซุ้มประตู ลักษณะนะครับผมลักษณะจะเป็น พระพุทธ ยืน นะครับ อยู่ในซุ้มประตูนะครับผมลักษณะซุ้มประตูจะคล้ายๆกับพิมพ์ครอบแก้ว นะครับนี่ฮะ นี่เรียกว่าพิมพ์ครอบแก้ว ครับ แบบนี้ ก็จะเรียกว่าพิมพ์ครอบแก้วนะครับ แต่ว่าเอกลักษณ์นะครับผมเอกลักษณ์ก็คือ บริเวณซุ้มประตูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ บริเวณซุ้มประตู ครับจะมีความ วิจิตรงดงามความละเอียด สวยงามกว่า นะครับ บนซุ้มประตู นะฮะแล้วก็ นี่ครับผมลักษณะ องค์พระนะครับผมพระแท้ก็จะ พิมพ์ลึก ชัดนะครับผมแต่แฝงไปด้วยความเก่า นะครับ องค์นี้เป็นพระกรุพระบรรจุกรุ ก็จะปรากฏ คราบไขนะครับ คราบไขวัวนะครับออก นวลๆเหลืองๆนะครับนี่ครับคราบไข ครับ นี่คือคราบไขปิลันแท้ๆนะครับผม เนื้อพระด้านในจะเป็นเนื้อเทาอมดำ นะครับ นี่ครับเนื้อพระปิลัน จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ออกเทาๆดำๆนะครับ สังเกตนะครับผม เราจะดูที่ พิมพ์ทรงของพระนะครับผม ดูพิมพ์ทรงดูธรรมชาติของพระนะครับตำหนิถามว่าดูได้ไหมก็ ดูได้นะครับผมแต่ว่า เราจะมาใช้ เป็นตัวอ้างอิงกำหนดความ แท้ของพระ น่าจะ อ้างอิงได้ไม่เท่าไหร่ นะครับ อ้างอิงได้ไม่เท่าไหร่ดูที่ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับเป็นพิมพ์นิยมองค์นี้นะครับพิมพ์นิยมพอๆกับปิดตาปิลัน นะครับ พอๆกับพิมพ์เปลวเพลิง นะครับ นะฮะ องค์นี้คือเปลวเพลิงนะครับผม นะครับ องค์ไหนที่ไข จะจัดหน่อยนะครับก็จะลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้าพระบรรจุกรุนะครับพระปิลัน ต้องดูที่ความเก่ากับไข นะครับ เคยมีคำกล่าวไว้นะครับปิลันดูไขบางไผ่ดูเสี้ยน นะครับนั่นคือพระปิลันแท้ดูที่ไขที่จับอยู่บนองค์พระนะครับ ไขที่จับอยู่บนองค์พระ ส่วนบางไผ่ก็คือพระ แร่บางไผ่ของหลวงปู่จันทร์โมลีนะครับให้ดูเสี้ยน นะครับ องค์พระก็จะไปออกเป็นเสี้ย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 นของแร่บางไผ่เอกลักษณ์ของพระเมืองนนท์ นะครับผม อันนี้พระ ตำรับวัดระฆังนะครับกรุวัดระฆัง ก็ สมเด็จปิลันนะครับดูที่ไขของพระ นะครับกับพระ100,000หรือพระ84,000 องค์นี่มันยากที่จะ เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วนะครับโดยเฉพาะตำหนิ นะครับผมอย่างเช่นว่าจะให้ตรงซุ้ม ด้านนี้ โยไปซ้ายไปขวาหรือว่าตรง เส้นระหว่างซุ้มมีรอยตรงรอยแตกเนี่ยมันลำบากนะครับถ้าจะพูดถึงตำหนิครับเรามาพูดถึงเรื่องพิมพ์ทรงกันดีกว่านะครับในการดูพระกรุ พระโบราณพระที่เราไม่เคยเห็นบล็อกแม่พิมพ์นะครับเรามาดูที่ธรรมชาติความเก่าว่าพระอายุ100 กว่าปีนี่ครับผมความเก่าของวัตถุโบราณอายุ100 ปีนะฮะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนผิวพระ นะครับอันนี้คราบไขนะครับไม่ออกนะครับคราบไขขัดไม่ออก นะครับ ไม่ออก นี่ฮะเนื้อพระนะครับผม เหี่ยวย่นตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ อันนี้คือคราบไขนี่ครับ ไม่ออกนะครับ นะฮะ นี่ครับผม อันนี้คือพระปิลันทน์องค์แท้ๆนะครับพิมพ์ซุ้มประตู นะครับก็ถ้าเกิดว่าท่าน ที่มีพระปิลันทน์นะครับเก็บรักษาไว้ นะครับหรือมีพระลักษณะนี้ นะครับ นี่เรียกว่าซุ้มครอบแก้ว ซุ้มครอบแก้วนะครับผม นี่ก็ ครอบแก้วนะครับ นี่ครับ อย่างสององค์นี้ นะครับผม อันนี้พิมพ์เปลวเพลิง นะครับ แบบนี้ก็พิมพ์เปลวเพลิง นะครับ พิมพ์เปลวเพลิงนะครับ อันนี้ก็พิมพ์เปลวเพลิง นะครับนี่คือตระกูลของพระปิลันทน์ โดยสมเด็จพุทธาจารย์หม่อมเจ้าทัดเสนีวงศ์หรือพระพุทธุบาทปิลันทน์นะครับผมศิษย์เอกของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ หรือว่าถ้าท่านมีอยู่ที่บ้านแบบนี้ นะครับผม แบบพิมพ์นี้นะครับ แบบนี้ก็เรียกว่าพระสมเด็จปิลันทน์นะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์ ปกโพ นะฮะ นะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือเป็นพระปิลันทน์นะครับผม พระปิลันทน์แท้ๆนะครับพิมพ์ปกโพ นะครับ ตอนนี้คือค่านิยมยังอยู่ที่หลักหมื่นปลายหรือแสนต้นๆนะครับ สำหรับท่านที่มีไว้ในครอบครองก็ ออกมาดู ตำหนิ พิมพ์ทรงนะครับดูลักษณะดูพุทธศิลป์ดูความเก่า ดูธรรมชาติของพระแท้ แล้วเรามาแลกเปลี่ยน ความรู้ไปด้วยกันนะครับผม ท่านที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ขอให้กดติดตามนะครับทางช่อง กด ไลค์กดแชร์นะครับ แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะครับผม เพื่อที่จะสร้างสังคมที่ เล่นพระแท้พระกุพระเก่า ตาม หลัก การเปลี่ยนแปลงตามหลักข้อเท็จจริงนะครับผม ตามธรรมชาตินะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มี พระ แท้ๆพระกุทั้งพระสมเด็จ หรือพระกุอื่นๆนะครับผมกลับคืนเข้ามาสู่ระบบ วงการพระเครื่องเราให้เยอะๆนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ ก็จะมีพระที่ ลักษณะแบบนี้ตกทอดมาจากพ่อจากแม่จากปู่ย่าตายายนะครับ แต่อาจจะยังไม่มั่นใจว่าของตัวเองแท้ไหม ก็สามารถนำพระของท่านมา เทียบเคียงดูธรรมชาติ ดูพุทธศิลป์พิมพ์ทรง ดูการเปลี่ยนแปลง นะครับผม ว่าเราใกล้เคียงกันไหมนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ มีคอมเมนต์นะครับผมก็แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพชนได้นะครับใต้คลิปนี้ นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะ ขอ อนุญาตนะครับ เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมกด ติดตามช่องส่องพระบ้านตามตำราแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะครับผม ฝากขอบคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ ขอบคุณมากครับผม